สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้ากับนิเคอิบ่ายนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ เก้า กับ สอง ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ ห้า นะ เก้า ก็ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า สามตัวก็สองเก้าห้า ห้าหนึ่งสาม สองห้าหนึ่ง แปดหนึ่งห้า หกเก้าสาม ศูนย์สามสาม แล้วก็เก้า ห้าหนึ่งเด้อ จับคู่เอาตรงนี้นี่ เก้าสองสองเก้า เก้าห้าห้าเก้า สองหนึ่งหนึ่งสอง สองห้าห้าสอง ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เอาไปซื้อบ่ายเลยนะนี่ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้ ต่อไปนี้คืออีบ่าย ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ ตัวรองก็คือหกกับเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเก้า หนึ่งสี่เก้า สี่หนึ่งหก หกเก้าสาม สองเก้าเก้า เก้าศูนย์สี่สอง จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าสี่สี่เก้าเนาะ อย่าลืมมาไปซื้อเช้าด้วยนะนี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ กดติดตาม ก็ขอให้ถูกสามตัวตรงๆเด้อ คนไหนดูเฉยๆไม่กดก็เอาไปแค่สองตัวล่างก็พอ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ